น้องสมนึกสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายหน่อยจะใส่ประแจให้นะ จะได้จับไม้จับมือกัน เดี๋ยวยายหน่อยจะใส่ประแจให้จะได้จับไม้จับมือกันค่ะ ขอบคุณค่ะแนะนำที่พี่หน่อยค่ะมีอะไรพี่ก็อยากแนะนำน้องๆพี่เอามีอะไรพี่ก็อยากแนะนำน้องๆคืออยากให้เรามีความสุขไง ทุกคนจะได้มีความสุข ทุกคนจะได้มีความสุขในการทำ จับไม้จับมือกันนะคะเพราะว่าบางคนก็ต้องการหลังคาบางคนก็ยังไม่เต็ม สะสมไปเรื่อยๆค่ะ บอยสวัสดีค่ะ Good morning <laughs> You're welcome ขอบคุณนะคะจริงๆสาวนุชพี่อยากให้ทุกคน เหนื่อยแต่อย่าท้อ ท้อได้ถ้างั้นแต่อย่าถอย ห้ามถอยเด็ดขาดกลัวแล้วจะผ่าน <laughs> กลัวแล้วจะผ่านมาได้ทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆมันเหนื่อยมากเลยเหนื่อย แต่เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นแรงผลักดันให้เราขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำ อย่าไปคาดหวังไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าเอาทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องคาดหวังทุกคนทำไปเรื่อยๆทำให้สนุกแล้วจะมีความสุขในการทำ คอนเซปต์ยายหน่อยนะทำให้สนุกแล้วจะมีความสุขในการทำยายหน่อยไม่ได้ซีเรียสว่ามันต้องได้หรือไม่ได้ ทำไปเถอะ <laughs> ไม่เป็นไรทำไปเลย ยายหน่อยก็ไม่ได้ห่วงลิขสิทธิ์ไม่ได้ไปห่วงความรู้ไม่ได้ไปห่วงอะไรแม่หน่อยอยากแบ่งปันเพื่อนๆ อยากแบ่งปันความรู้อยากแบ่งไม่ใช่ความรู้พูดผิดอยากแบ่งปันประสบการณ์ อยากแบ่งปันประสบการณ์ให้น้องๆอยากแบ่งปันประสบการณ์ให้น้องๆประมาณนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่รู้ยายหน่อยได้ปิดไมค์หรือเปล่า สงสัยไม่ได้ปิดไมค์เสียงเข้ามาหมดแล้วมั้ง ปิดไมค์อยู่ อยากมาแชร์อยากประสบการณ์อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆน้องๆอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆนุ่ง ทุกคน <laughs> ยายหน่อยไม่ได้ขึ้นนานเลยเด้ ไม่ใช่เป็น2 อาทิตย์แล้วเหลือไม่ได้ขึ้นบ้านใหญ่อันนี้คือบ้านใหญ่บ้านที่ยายหน่อยผ่านแล้ว นานๆยายหน่อยจะทำจะขึ้นครั้งหนึ่ง สาวนุชบวกหนึ่งสมนึกสาวนุชสมนึกบวกหนึ่งนะคะบ้านนี้ยายหน่อยนานๆยายหน่อยจะขึ้นครั้งหนึ่งเพราะว่าบ้านนี้ยายหน่อยผ่านแล้ว เพราะว่าเวลาผ่านแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าหน้าที่ของเราคือหนึ่งลงคลิป หน้าที่ของเราถ้าเราผ่านแล้วคือหนึ่งลงคลิปส่งงาน เราเข้าทำงานในบริษัทแล้วนะคะเราต้องเป็นพนักงานที่ดีพนักงานที่ซื่อตรงหรือพนักงานที่ซื่อสัตย์นะคะเพื่อนๆ เราต้องส่งงานให้สม่ำเสมอแล้วการส่งงานของเราเราต้องรู้ว่าเราส่งงานเวลาไหนยอดวิวเราปัง เราส่งงานเวลาไหนยอดวิวเราดีขึ้น เราส่งงานเวลาไหนยอดเขา ส่ง ส่งคลิปเราไปนั่นแหละให้ทุกคนสังเกตตรงนั้น ให้ทุกคนสังเกตตรงนั้นสมมติว่าเราส่งงาน10 โมงยอดวิวเรา เยอะแยะเราก็ส่ง10 โมงค่ะเพื่อนๆจริงๆอันนี้คือเคล็ดลับของยายหน่อยบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆส่งไปเลย จากตัวอย่างของยายหน่อยตื่นเช้ามา7 โมงปุ๊บยายหน่อยจะส่งงานยายหน่อยจะแต่งตัวทำหน้าที่เป็นพนักงานในบริษัทของพี่ยูพร้อมที่จะส่งงาน7 โมงตรงปุ๊บยายหน่อยส่งปุ๊บ10 คลิป จบ <laughs> ยายหน่อยส่งคลิป10 คลิปจบครั้งเดียวเพื่อนๆ เดี๋ยวยายหน่อยแชร์ประสบการณ์ในการทำคลิป พอถึงปุ๊บ7 โมงตรงปุ๊บยายหน่อยจะลง10 คลิปพืดไปครั้งเดียว ปรากฏว่า10 คลิปเนี่ยโอ้ยยอดวิวแรงต่ำกันตึมต่ำตึมต่ำเลย <laughs> จริงๆเพื่อนๆยอดวิวปุ๊บแตกทุกคลิปของยายหน่อย10 คลิปนั่นแต่คำว่าแตกทุกคลิปคือหลักพัน จะพันน้อยหรือพันใหญ่10 คลิปเลยเหรอใช่ใช่พี่หน่อยลง10 คลิปครั้งเดียวสาวนุช7 โมงเช้า7 โมงตรงปุ๊บ10 คลิปลงปุ๊บเลย1 คลิป2 คลิป3 คลิป4 คลิปจนถึง10 คลิปของพี่น่ะ10 คลิปครั้งเดียว7 โมงตรง ปรากฏว่าแตกทุกคลิปมันสิแลนสาวหนุ่มมันสิแลนแตกตึมตามตึมตามเลยคำว่าแตกของยายหน่อยก็คือแตกพัน อย่างน้อยเราก็ยังได้หลักพัน10 คลิป แล้วยายหน่อยก็มาเว้นระยะห่าง9 โมงแต่นี้8 โมงยายหน่อยไม่ลงเพราะว่า8 โมงเคยลงแล้วมัน วิวมันไม่ขึ้น ยายหน่อยไม่ลง8 โมงวิวไม่ขึ้นยายหน่อยไม่ลง8 โมงปุ๊บ9 โมงยายหน่อยมาลงอีก9 โมง5 คลิปสาวนุชเดี๋ยววันนี้จะแชร์ประสบการณ์ในการลงคลิปเนาะ9 โมง